ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นี่เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปติดโซล่าเซลล์แล้วนะครับ นี่ เอาไว้ก็ เอาไว้ข้างล่างก็ ไม่ค่อยได้ดูแลนะครับ ต้องเอาไปไว้ข้างบนนะครับ บนนู้น โอเคครับขึ้นมาแล้วนะครับก็โอ้หวาดเสียว <laughs> นี่ก็จะขึ้นได้ <laughs> เอามาแล้วครับ อันที่จริงไม่สูงหรอก แต่ว่าไม่เคยได้ขึ้น ไปตรงนู้น อึ๊บ <laughs> ก้าวขาเอออีนี่แน่ เอา อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาทางไหนอ่ะ เอออุ๊ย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  นี่ โอ้ โห
Late at night, I think of you. Your vision floods my mind.
วิวสวยมาก
There isn't much I wouldn't do to be sure you're mine.
ข้างบนนี่วิวสวย มาก
No matter what you choose to do, no matter day or time.
โอ้โห ลมพัดเย็นสบายสบาย
I only want to be with you.
เมื่อคืนฝนตกนิด
I
หน่อย
will be there by your side.
ตรงนั้นตรงนั้นใช้กับหลอดไฟ
As time goes by with
ในครัว เช้าวันนี้ก็มาติดโซล่าเซลล์ก่อนนะครับ ก่อนจะไปดูอะไรต่อมีอะไรเนาะ
As time goes
ไก่ก็ออกมาแล้ว
you.
ดู ดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่เคยขึ้นมา ข้างบนเลยนะครับ ปีหนึ่งก็จะขึ้นมาประมาณ ครั้งหรือสองครั้ง แบบนี้ครับช่วงฝนตกนะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ติดโซล่าเซลล์ตรงไหนดี อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตรงนี้ดีกว่ามั้ง
した
น่าจะต้องติดตรงนี้แหละครับจำที่ไม่ได้พอขึ้นมาข้างบนนี้ก็จำที่ไม่ได้
Time goes by with you.
<laughs> พอขึ้นมานี่ โอ้โห อยู่ใกล้นกเลย
Time goes
เอาละครับเดี๋ยวจะต้องใส่ตรงนี้ก่อนแต่ว่าขากล้องไม่ได้เอาขึ้นมาด้วยเพราะว่า
by with you. あなた
เอามาแต่กล้อง
私の愛、あなたは私の人生、あなたは私の足。人生ちょうだい、人事ちょうだい、はいとちょうだい、全部ちょうだい。
เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวถ่ายเพื่อนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ พระอาทิตย์สวยจัง
教
นี่
えてください。あなたにむむち
นานๆจะได้ขึ้นมาทีก็ดู วิวข้างบนหน่อยเนาะ
As time goes by with you.
บ้าน
てください。
โรงสีตะเกาะอยู่ตรงนั้น เช้าวันนี้บรรยากาศดีก็ขึ้นมาบนสังกะสีติดโซล่าเซลล์แล้วกันนะครับ ติดอย่างนี้เลย มัดๆอย่างนี้แหละ บังๆไว้เพราะว่าสังกะสีตรงนี้มันรั่วเนาะแล้วก็เอาโซล่าเซลล์เนี่ยมาบังไว้ มีสมองจน <laughs> เอาครับเดี๋ยวลงแล้วนะครับ โอ้ ตอนลงนี่ ไปยังไงนี่โอ้รองเท้าอยู่นู่น เอาแต่โซล่าเซลล์มารองเท้าไม่ใส่เอาไป อึ๊บ โอ้
With you.
อ้าว ไอ้ไม้นี่มันก็ห่าง อุ้ยอุ้ยมีเสียงลั่นด้วย อ่ะตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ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 เออ
Pushing you away while I want you to stay.
อ่ะ
Amazing golden lies, while my heart still beats.
อึ๊บไป อีกไปอีก อึ๊ บขยับไป
When I say no, it's yes.
โอ้โห
I'm putting you to the test.
โอ้ย
Can you handle me?
ตื่นเต้น
Do you have the key? Sorry that I've been playing games.
ไปลงตรงต้น มะยมดีไหม
Do you really have what it takes?
แต่ ไม้ไม่ค่อยดีอะตรงนั้นอะ
I guess so, I guess so.
เดี๋ยวกลัวหักมั้ง
I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so.
โอ้ไปลงตรงต้นมะยมดีกว่า
Okay. Let me just be honest with you.
ตรงนี้ลง ลำบาก
I want you, want you, want you.
อ่ะ ไปได้เปล่า โอ้มันลื่นด้วย
And okay,
เอ้ยเอ้ย
I've been running circles all the time, but I want you,
<coughs> เดี๋ยวเก็บ รองเท้า ก่อน ไป
want you,
ไป
want you.
เออนี่ มาไปทางนี้ โอ้ยต้องคลานไปครับ โอ้ย อึ๊บอึ๊บโอ้ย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  โอ้โห นี่ เออ น่าจะไปได้ โอ้โห นี่ เออ โอ้โห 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 โอ้ย โอ้โห <laughs> โอ้โห เออ เอา ว่ากันไปพี่น้อง นี่ขำคนเดียว <coughs> คุยคนเดียวขำคนเดียว เอาแล้วจะเอากล้องไปไงเนี่ย นี่ครับ ปกติปีหนึ่งเราจะขึ้นมาทำความสะอาดแบบนี้ครับ ครั้งหนึ่ง ช่วง อ่า ฝน อุ้ยมามาเกินแล้ว มาเกินแล้ว <laughs> มันเกินไม้แล้วครับ ดีละ ดีนะ เราไม่ค่อยหนัก โอ้ ตรงไหนเนาะ โอ้เดี๋ยวปิดกล้องก่อนครับ เดี๋ยว โอ้มะยมมันเข้าไปในตูด <laughs> โอ้ย นี่ โอ้ เยอะเลย สนุกดี นานๆจะได้ขึ้นเวทีนี่สนุกดี อ่า อ่ะเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปตั้งโมดูลก่อน อันนี้ control charge นะครับ แล้วก็โมดูลนะครับ เพื่อช่วย อ่า เพื่อช่วยในการชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อช่วยแรงดันในการชาร์จนะครับ โมดูลช่วยเพิ่มแรงดันนะครับ นี่สายอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมา เดี๋ยวต้องเอาสายไปทางนู้นนะครับ เพราะว่าผมจะต้องอยู่ตรงนั้นทั้งวันนะครับ เวลาไม่ได้ไปไหนก็จะอยู่ทำงานอยู่ตรงนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ เดินสายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สายนี้สายแผงเอา เดี๋ยวติดเปล เอาเอาเปลลงก่อนเนาะ อ่า ติดนี่ครับ อันนี้สายจากแผงนะครับ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าตรงนี้เป็น control charge นะครับ สิบสองถึงยี่สิบสี่ วี นะครับ ใช้ใช้ได้หมด ส่วนตัวนี้ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าตัวนี้ ผมก็จะต่อไว้เวลาผมสลับแบตนะครับ ผมจะต้องถอดตัวนี้ ไม่ต้องหมุนตัวนี้นะครับ ผมจะปลดแค่ขั้วบวกตรงนี้ออกนะครับ อ่ะ แล้วตัวนี้ ตัวช่วยเพิ่มแรงดันในการชาร์จนะครับ โมดูลนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีขั้วบวกลบบอกอยู่นะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็ ลองซื้อมาเล่นดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมทดลองมาตั้งแต่ปีใหม่แล้วนะครับ ผมเริ่มทดลองนะครับ จนมาทุกวันนี้ ผมเริ่มใช้โซล่าเซลล์นะครับ เพราะว่า ในตัวผมเองใช้ไฟเยอะ แล้วก็ เราก็ไม่มีทุนนะครับ และสำหรับแบตตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้ผมเอาไว้ชาร์จแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์ต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ ที่มันอยู่ฝั่งนี้ ผมเอาไว้ชาร์จพวกนี้ครับ แล้วก็ ชาร์จ power bank ก็ได้นะครับ ไว้ชาร์จ power bank แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ดูทีวีก็ได้ เพราะว่ามันเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ผมก็ทำประกอบแบบนี้เอาไว้ทำเป็น อ่าไว้ทำเป็น power bank <laughs> จะได้ใช้นานๆว่าอันเนี้ยใช้ได้นานนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะ นี่เห็นไหมครับ มันก็คือ power bank เราดีๆนี่เองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าเวลาชาร์จผมจะต้อง เอาขั้วบวกออกนะครับ เอาขั้วบวกออกแบบนี้นะครับ แต่เนี้ยไฟได้อยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะครับ สิบสองจุดสอง วี นะครับ นี่ครับ ไฟยังดีอยู่ ชาร์จมือถือได้อีก หลายอันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะต่อตรงนี้นะครับ กับโมดูลนะครับ ส่วนสายนี้ นี่เห็นไหมครับ มันจะมี รูปสี่เหลี่ยมเหมือนแบตมีหลอดไฟแล้วก็มีแผง เห็นไหมครับ นี่ครับ แผงก็ต่อแผงเข้า แบตก็ออกมาเข้าแบตแล้วตรงนี้ต่อหลอดไฟก็ได้นะครับอ่ะ เดี๋ยวต่อให้เสร็จก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ต่อเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมครับไฟขึ้นแล้วนะครับนี่ครับไฟขึ้นแล้ว เห็นไหมครับ ไฟจากแผงโซล่าเซลล์เข้ามาแล้ว แล้วอันนี้ต่อปุ๊บ เห็นไหม นี่ครับมาที่ไฟเข้ามาที่ สิบสองจุดหก วี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อน ก่อนอื่นต้องต่อแบตเข้าก่อนนะครับ ต้องต่อแบตตัวนี้เข้าก่อน ก็ นี่ขั้วบวก วันนี้ก็ถือว่าเล่นๆแล้วกันหัดทำ power bank ไปในตัวนะครับนี่หนีบเลย ขั้วดำขั้วลบนะครับหนีบเลย นี่ครับ ไฟจากแบตเตอรี่นะครับไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้ก็มาแสดงสัญญาณอยู่ที่นี่นะครับ นี่ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ ทีนี้เราก็ต่อแผงเข้าเลย ปั๊บเข้าไป เห็นไหมไฟกระพริบแล้ว นี่ครับกระพริบแล้ว เข้าแล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จัดแจงให้มันเข้าท่า แค่นั้นเองเสร็จแล้ว ได้ power bank ใช้ได้ไฟฟรีใช้ด้วย <laughs> ราคาที่ผมทำเนี่ยแผงแผงข้างบนนั้นก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท control control ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาท แบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวหนึ่งก็ สองสามร้อยสามร้อยสามร้อยประมาณสามร้อยนะครับซื้อนานแล้วจำไม่ค่อยได้ผมซื้อมาสองอันนะครับประมาณสามร้อยตีไปสามร้อย ก็ตกประมาณพันนะครับเออตัวนี้อีก ตัวนี้อีกร้อยกว่าบาท ก็พันกว่าบาทนะครับพันนิดๆนะครับ แต่ว่าเราใช้มาก็ตั้งนานแล้วนะครับเนี่ย แบตเตอรี่ตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่ก็ ยังใช้งานได้ดีนะครับ บวกกับแบตตัวใหญ่ตัวนั้นนะครับ แบตรถยนต์ดีกว่าจอดรถทิ้งไว้ก็เอาแบต มาใช้ตัวนี้ก็ใช้ไฟเป็นไฟบ้านนะครับใช้ไฟแบบนี้ครับ ช่วยประหยัดนะครับ ส่วนตู้ฟักไข่ก็จะเป็นผมจะใช้ไฟบ้านแต่เป็นไฟสิบสองโวลต์เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะเอาโซล่าเซลล์มาบวกด้วย เออโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า control มันเป็นสองร้อยยี่สิบเนาะ อ่ะ คลิปนี้โอ้โห เนี่ยครับที่นี่จัดได้แป๊บเดียว <laughs> ที่ผมเนี่ยจัดได้แป๊บเดียวเอาอีกแล้วนะครับนี่เต็มอีกแล้ว จัดได้สะอาดแป๊บเดียวนะครับ อ่ะ ตรงนี้ มันมีแต่อุปกรณ์เพราะว่าผมต้องซ่อมอยู่ตรงนี้ครับ อ่ะคลิปนี้ก็เป็นอันว่าเรามาเล่นโซล่าเซลล์นะครับเพื่อทำเป็น power bank อ่านี่ ทำเป็น power bank เลยก็ได้นะครับ ก็ เงาเงาก็ทำไป <laughs> จะได้ประหยัดไฟแล้วกันนะครับ เอาโซล่าเซลล์มาทำเป็น power bank ง่ายๆนะครับงบ พันกว่าบาทอ่ะ ใช้ได้นานนะครับ หรือจะเอาไปแคมปิ้งก็ได้นะครับไปไปทำเป็นไฟนอนนาก็ได้ครับแบบนี้ครับเราชาร์จให้เต็มกลางคืนแล้วก็ไปใช้ก็ได้นานนะครับ ส่วนตัวนี้ผมเคยเอาไปใส่ในเล้าไก่เหมือนกันนะครับ เนี่ย มันเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นเม็ด แอล อี ดี นะครับ ผมเอามาใส่กับโคมแบบนี้ครับ กินไฟอยู่ที่ ห้าโวลต์ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเอาเสียบผิดต้องเสียบทางนี้ นี่เห็นไหมครับ สว่าง นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ คือตัวเนี้ยผมจะติดไว้ ติดกับบ้านแต่ตัวเนี้ยผมสามารถ โยกย้ายได้ก็แค่ เอาตัวนี้มาต่อขั้วบวกปุ๊บเห็นไหมครับไฟมันก็ขึ้นผมก็ถอดขั้วพวกเนี้ย ถอดไปผมก็ยกตัวนี้ไปไหนก็ได้ ไปนั่งนอกบ้านก็ได้ไปนั่งตรงไหนก็ได้ดูเอาแท็บเล็ตโทรศัพท์ไป ไปที่นาก็ได้แบบนี้ครับ สบายมากถ้าใช้ไฟแบบนี้ครับแบตเตอรี่หนึ่งตัวเนี่ย อ่าหนึ่งคืนเนี่ย แต่ว่าผมก็ใช้อยู่นานนะแต่มันก็ไม่ได้หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวถอดออก ให้มันชาร์จไป คลิปนี้ก็เลยมาเล่น <laughs> ซื้อโซล่าเซลล์มาทดลองใช้กับเขานะครับ เผื่อจะได้ช่วยประหยัดไฟนะครับ อ่ะและอีกอย่างหนึ่งคือผมก็สามารถใช้กับพัดลมได้หลายๆตัวนะครับ พัดลมที่เป็นสิบสองโวลต์พัดลมรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย ใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก็เลย ตื่นเช้ามาก่อนจะไปดูไก่ก็ ไปดูรอบหนึ่งแล้วล่ะเอาปลายข้าวไปให้รอบหนึ่งแล้วล่ะแล้วก็ มาเอาโซล่าเซลล์ขึ้น มาติดตั้งไว้บนบ้านนะครับ หลังจากการทดลองมาทดลองมา กี่เดือนตั้งแต่ปีใหม่เนี่ย กี่เดือนสี่เดือน สี่เดือนหรือห้าเดือนยัง ก็ ถือว่าใช้ดีนะครับ แต่ยังมีอีกนะครับก็ คลิปนี้ก็เลยเป็นว่า เรา มาทำโซล่าเซลล์แล้วก็ แล้วก็เอาเอามาทำเป็น อะไรอะ power bank แล้วกัน power bank power bank ตัวใหญ่ใช้ได้เยอะนะ โอเคครับไม่รู้จะจบยังไงดีเอาคลิปนี้เอาเป็นแบบว่าแบบนี้เลยนะครับต้องลาเพื่อนๆไปอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ มันอธิบายยาก <laughs> อ่าได้ยินฟ้าร้องไหมครับ นี่ครับเริ่มขึ้นมานอนเองได้แล้วนะครับ แต่บางตัวก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องขึ้นไปมัดตรงนู้นนะครับเพราะว่า ต้องใช้แบตรุ่นนี้ นี่ ต้องใช้แบตรุ่นนี้เลยเป็นของโซล่าเซลล์นะครับแบต สิบสองโวลต์ ห้าแอมป์ นี่ครับ บางตัวก็ ยังนอนตรงนี้อยู่นะครับยังขึ้นนอนเองไม่ได้ แต่รุ่นใหญ่หน่อยแล้วขึ้นนอนเองได้แล้ว แบตก็ลืมมาไปชาร์จนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปก่อน ต้องใช้แบตนี้หนึ่งคืนก่อนนะครับ แบตใหญ่